สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบคุณครูมนในกิจกรรมกลางแจ้งในหน่วยฤดูหนาว วันนี้คุณครูมนจะพาเด็กๆ ไปเคลื่อนไหวร่างกาย ให้ร่างกายอบอุ่น โดยผ่านท่าทางโยคะสำหรับเด็กทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ท่าโยคะสำหรับเด็กเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้ร่างกาย ให้เคลื่อนไหวยืดเหยียดนะคะ ตามท่าต่างๆ โดยเลียนแบบจากท่าธรรมชาติ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกาย โดยการให้ร่างกายของเราอบอุ่น โดยท่าโยคะทั้งห้าท่าพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่ครูปูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ คือท่าโยคะสำหรับเด็ก ข้อควรระวัง การทำกิจกรรมของเด็กๆ ควรมีผู้ปกครองดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ยืนตรงเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าท่าต้นไม้ พนมมือคล้ายท่าไหว้ชูขึ้นเหนือศีรษะ ยืนตรงยกเข่าขวาขึ้นค้างไว้ นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลดเท้าขวาลงกลับมายืนในท่าตรงค่ะ ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ พนมมือคล้ายท่าไหว้ชูขึ้นเหนือศีรษะ ยกเข่าซ้ายขึ้นค้างไว้ นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลดเท้าซ้ายลงกลับมายืนในท่าตรง เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเริ่มท่าที่สองกันเลยนะคะ ท่าที่สอง ท่านกบิน ยืนตรงมือทั้งสองชิดลำตัว ค่อยๆเหยียดเท้าซ้ายไปด้านหลัง เอนตัวมาด้านหน้า กางแขนซ้ายขวาออกไปช้าๆ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลดเท้าซ้ายมายืนตรง สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะเด็กๆ ยืนตรงมือทั้งสองชิดลำตัว ค่อยๆเหยียดเท้าขวาไปด้านหลัง เอนตัวมาด้านหน้า กางแขนซ้ายขวาออกไปช้าๆ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลดเท้าขวาลงมายืนตรง เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ผ่านมาแล้วสองท่า เด็กๆทำตามคุณครูได้ไหมคะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่สาม ท่าพระจันทร์เสี้ยว ยืนตรงเท้าชิด พนมมือคล้ายท่าไหว้ ชูขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆเอนตัวไปทางซ้ายช้าๆ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเอนลำตัวกลับมาตรงอย่างช้าๆ มือยังอยู่ในท่าเดิมนะคะเด็กๆ เปลี่ยนเป็นค่อยๆเอนตัวไปทางขวา ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า เด็กๆทรงตัวดีๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเอนลำตัวกลับมาอยู่ในท่าตรง เก่งมากค่ะ เด็กๆที่ยังทรงตัวไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆค่อยๆฝึกไปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ทำได้เอง
อืม
เรามาต่อท่าที่สี่กันเลยนะคะเด็กๆ ท่าที่สี่ ท่าแมว คุกเข่าขาแยกจากกันเล็กน้อย มือยันพื้นแขนเหยียดตรง โก่งหลังขึ้นก้มหน้าคางชิดอก ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แอ่นหลังลงเงยหน้าขึ้นค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะเด็กๆ ท่าสุดท้ายที่ครูปุ๊นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ คือท่าสุนัขก้มตัว เด็กๆยืนตรงเท้าทั้งสองข้างห่างกันเล็กน้อย ก้มลงเอามือยันพื้น ศีรษะไม่แตะพื้นนะคะ เหยียดแขนและขาให้ตึง อย่าให้ส้นเท้าลอยจากพื้น ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆยืนตรงค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เคลื่อนไหวท่าโยคะกันครบทั้งห้าท่าไหมคะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบท่าโยคะ จะทำให้เด็กๆได้ยืดเหยียดร่างกาย ได้ยืดหยุ่นร่างกาย นอกจากนี้ยังทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้คุณครูมนขอพบเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ